โอเค สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ MorningFx นะครับ ประจำวันที่ สิบสาม เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เริ่มต้นวันลงทุนที่ดีกับรายการ MorningFx ครับ พบกับผมทุกๆเช้านะครับ สิชนครับ จาก Investisia Academy นะครับ อ่ะ ทีนี้ทองคำไปดู ดี เอ็กซ์ วาย อุ้ย บอกแล้วใช่ไหมว่า หนึ่งชั่วโมง เวลาเทรดเนี่ยให้มาดู ดี เอ็กซ์ วาย ตลอดพี่ๆดู ดี เอ็กซ์ วาย ตลอดนะ ผมบอกอยู่นะ ราคาเนี่ย ตอนนี้มันยืนยันที่มันจะขึ้นแล้วนะ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย เห็นไหม สีเขียวๆเนี่ย อันนี้ก็พูดไปเมื่อวานเนี่ย พูดทุกวัน ว่าจุดที่เขา confirm เนี่ย คือ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ย เขาจะวิ่งสวนทางกับราคาทองคำนะครับ ในสถานการณ์ปกตินะพี่ ในสถานการณ์ปกตินะ ถามว่าไม่ปกติคืออะไร อ่ะ อย่างพวกสงคราม พวกโควิดอะไรเงี้ย บางครั้ง ดี เอ็กซ์ วาย กับทองคำเนี่ยมันอาจจะวิ่งไปพร้อมด้วย พร้อมกัน แต่ส่วนมาก ดี เอ็กซ์ วาย จะวิ่งไปทางนึง ทองคำจะวิ่งไปทางนึง ดี เอ็กซ์ วาย ขึ้นทองคำจะลง ดี เอ็กซ์ วาย ลงทองคำจะขึ้น ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อาจจะสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูประกอบกัน แต่ถ้าอยากรู้เรื่องของพวก Fundamental หรือปัจจัยพื้นฐาน การวิเคราะห์ข่าวตามโค้ชแอนดี้นะครับ สายข่าวตัวจริง พาชนข่าวทุกรอบ วินทุกรอบนะ อย่าลืมนะ อ่า ทีนี้ผมบอกว่าตอนเนี้ยหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาเบรกขึ้นแล้วนะ จังหวะนะตอนเนี้ยคือเขากำลัง pull back ครับ pull back คือมันย่อแหละเนี่ยเห็นไหม จังหวะย่อลงมาแล้วเขาจะขึ้นต่อ อืม อ่า ถามว่าย่อไหน ย่อตรงไหน ถูกไหม เขาจะย่อลงมาในโซนนี้แหละเนี่ย อ่า บริเวณเนี่ย บริเวณเนี่ย อย่าลืมว่าไส้ของเขาเนี่ย บริเวณตรงเนี้ย ยังมีออเดอร์ที่ตกค้างอยู่นะ เดี๋ยวจะสอนนะครับ ในเรื่องของ Demand Supply แบบ Advanced ให้ พี่ๆจะรู้เลยว่าการเดินทางของราคามันมีที่มาที่ไปนะ การเดินทางของราคามีที่มาที่ไป เดี๋ยวจะสอนอีกคลิปหนึ่ง วันนี้มันจะไม่จบ <laughs> โอเค ดี เอ็กซ์ วาย ผมทะลุขึ้นไปแล้วนะ ตอนนี้เขาจะลงมา test นะครับ อ่า จะลงมา test กรอบ แล้วก็เลือกทางแล้วอาจจะยกตัวขึ้น อืม ประมาณนี้ ทีนี้ไปดูทองคำ ฟึบ ทอง เมื่อวานนี้ก็บอกอยู่นะว่า มีวันอังคารที่ผมบอกอยู่ว่า ทองคำเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ไปดูภาพใหญ่กัน ภาพใหญ่ผมมองอย่างนี้นะ ให้ดูภาพใหญ่เสมอนะครับภาพใหญ่เสมอนะ ใหญ่เนี่ยอ่ะสี่ชั่วโมง ตอนเนี้ยทองคำเนี่ย เขาอยู่ใน กำลังจะจบรอบขาขึ้นนะรอบนี้นะครับ รอ confirm จบจริงๆเนี่ยคือราคาสองหนึ่งสามศูนย์นะ นี่คือจบจริงนะครับนี่คือจบจริงนะ ถ้าสองหนึ่งสามศูนย์ยังเอาอยู่ มีโอกาสขึ้นทำ high อีกรอบหนึ่งนะ อ่านี่คือภาพของสวิงใหญ่นะ คือผมตามภาพนี้อยู่ นะครับผมตามภาพนี้อยู่ ถ้าเขาจบภาพ สองหนึ่งสามศูนย์ได้เขาเบรกลงมาได้ปุ๊บ ผมจะรอจังหวะเขา retest ขึ้นไปแล้วผมจะเก็บ sell ล้วนๆเลยอย่างน้อยๆ เป้าแรกของผมเนี่ยคือราคานี้นะ หนึ่งเก้าเก้าหกนะครับหนึ่งเก้าเก้าหกนะ ขอ confirm ลงก่อน แต่ณตอนเนี้ยยังไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เทรดในสิ่งที่เราเห็นไปก่อนเทรดในสิ่งที่เราเห็นไปอยู่ เทรดในสิ่งที่เราเห็นไปก่อน อ่าน้องแบ๊กบอกรอสี่สี่อยู่ด้านล่างรอราคาเดียวกันนี่แหละ <laughs> อ่าเอาไหม ทีนี้เราไปดูทองคำ เอาสี่ชั่วโมงกัน สี่ชั่วโมงอ่านี้ผมขออนุญาตลบนะครับอันนี้คือเป็นสถิติเดิมที่เราเก็บกำไรกันมาแล้ว เนี่ยบวกอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เทรดเทรดมาเนี่ย ยังไม่รวมมันหลังๆนี้นะ อ่าลบก่อนลบก่อน ตอนนี้ราคานะครับสี่ชั่วโมงเนี่ยสี่ชั่วโมงนะ อ่าผมจะผมจะวัดสวิงเนี่ยผมจะเลือกสวิงนี้นะผมจะเลือกสวิงล่าสุดนี้นะครับ ที่เป็นโลนะ ผมจะใช้ฟิโบนัชชีเนี่ยตีขึ้นไปเพื่อที่จะหาแนวแนวรับเขา ปกติแล้วเวลาเขาพักตัวเนี่ยอย่างน้อยเขาจะลงมาอยู่ประมาณสัก สามสิบแปดจุดสอง ของ Fibo Level อ่าคือราคา สองหนึ่งสองแปด ถ้ามองแล้วว่าลึกไป ให้เข้าไปเฉลี่ยอยู่ สักหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงตอนนี้เลือกโซนเลย เท่ากับว่าเลนจ์ณตอนนี้ที่เขากำลังพักที่เขากำลังปรับตัวลงมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย ก่อนที่จะมาถึง สามสิบแปดจุดสอง เนี่ย เขาจะมี demand ที่เขารอรับราคาอยู่หนึ่งโซนนั่นคือสองหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ สองหนึ่งสี่เจ็ด ราคาตรงนี้นะ ราคาตรงนี้นะ Time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ผมจะรอ buy โซนนี้โซนแรก และอีกหนึ่งโซน ที่เป็น demand ที่น่าสนใจคือบริเวณนี้ แต่ เราเทรด ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายๆคนเทรดสั้นนะ ถ้าราคาลงมาแจ๊ะสองหนึ่งสี่เจ็ดบริเวณเนี้ย ห้ามหลุด low นะ buy ขึ้นไปได้ ถามว่า buy ขึ้นไหน ไม่ต้องเก็บไกลครับ ลองเอา Fibo ตีเนี่ยจากโซนขึ้นมาเนี่ย เก็บ สัก สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็พอแล้ว รอบแรกเล่นเป็นรอบเป็นรอบไปนะ อ่าเล่นเป็นรอบเป็นรอบไปนะ ทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย รอสี่สี่อยู่ด้านล่างอ่าทันไหมครับ เดี๋ยวผม ขอปรับ ร้อน <laughs> อ่าทีนี้มาดูสิบห้านาที ตอนนี้ สิบห้านาทีนะครับยังปรับตัวลงนะเรื่อยๆนะ ถามว่า จุดไหนล่ะที่เขาจะ confirm แล้วปรับตัวยกตัวขึ้นไปคือ บริเวณ ราคานี้นะ อ่าเดี๋ยวตีเป็นโซนให้ ผมบอกเสมอว่าผมเป็นคนที่เทรดผมจะรอ confirm เท่านั้น ผมจะรอให้ราคาณตอนนี้ เขาเบรกเต็งขึ้นไปได้ Green Green Box ช้าๆนะช้าๆนะโครงสร้างราคาเหมือนเดิมครับโครงสร้างราคา อ่าผมไล่โครงสร้างสมมติผมไล่แบบเนี้ย ทำ high ทำ low ทำ high ทำ low ทำ high ทำ low แสดงว่าถ้าเขาจะเสียโครงสร้างเขาต้อง break high เต็ง ตรงนี้ขึ้นไปถูกไหม ถูกไหม ถูกไหม แล้วรอ retest แล้ว buy ขึ้น ถูกไหมครับตามทันไหม อ่าตามทันหรือเปล่า อ่าถ้าไม่ทันผมจะทวนให้นะถ้าไม่ทันกดสองนะ <laughs> นี่คือ ทฤษฎีดาวนะพื้นฐานเลยนะครับ คือการไล่โครงสร้างของราคา ผมถ้าภาพนี้ตราบใดที่เขาไม่สามารถเบรกเต็งขึ้นไปได้ เขาจะยังปรับตัวลงเรื่อยๆ ปรับตัวลงเรื่อยๆนะ อ่าเขาจะขึ้นมาปุ๊บ ปรับตัวลงมา แบบนี้เรื่อยๆ เรื่อยๆนะ อ่า บอกเสมอว่าถ้าไม่ถึงโซน อย่าไปคิดว่ามันจะไป ถูกไหม เพราะ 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 สี่ชั่วโมง ผมพูดเสมอว่า สี่ชั่วโมงมันยังเป็นขาขึ้นอยู่นะพี่ๆ มันยังเป็นขึ้นอยู่เลยเนี่ย มันขึ้นอยู่เลยเนี่ย ขึ้นอยู่เลยเนี่ย การที่เราจะ buy การที่เราจะ sell เนี่ย หรือจะ buy เนี่ย สมมติเราจะ buy ตรงนี้ถูกไหม เราก็ต้อง buy ที่ demand ที่เขาคุมราคาอยู่ ถูกไหมครับ อ่า ที่เขาคุมราคาอยู่ไม่ใช่ว่าไม่ถึงยังไม่ถึงโซนเลย แล้วรีบกด buy ไปเนี่ย โอกาสจะผิดพลาดเนี่ยสูง โอกาสผิดพลาดสูง ถูกไหม แต่ตอนเนี้ยที่เราเห็น demand อยู่เนี่ย เนี่ยเราจะเห็น demand อยู่ก้อนหนึ่งเนี่ย อยู่บริเวณ สองหนึ่งสี่เจ็ด เนี่ย ตรงเนี้ยน่าลงทุน ถ้าเอาไม่อยู่ก็ เอส แอล ออก อ่า เอส แอล ออก ใต้กรอบ แค่นั้นเลย เออ เล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ อืม เล่นแบบนี้ไปก่อนนะ อ่า เล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ ผมรอนี่แหละ สองหนึ่งสี่เจ็ด อีกโซนหนึ่งคือ สองหนึ่ง เดี๋ยวขอละเอียดกว่านี้หน่อย อ่า อีกโซนหนึ่งคือบริเวณนี้ โถ่สีเขียว <laughs> ฟึบ อ่า เดี๋ยวผมเลื่อนเมาส์ช้าๆกัน <laughs> อ่า โอเค มีสองโซนนะ สองหนึ่งสี่เจ็ด และ สองหนึ่งสี่สอง หรือ สี่สี่ ประมาณนี้นะ ราคาเดียวกับน้องแบ็ค อ่า โอเค เอส แอล นะครับ รอราคาลงมาถึงโซนก่อนนะ อย่าไปกลัวตกรถนะครับ มันมีให้เทรดทุกวันน่ะ สมมติพี่ๆบอกว่า พี่รอที่ สี่เจ็ด แล้วมันไม่มา มันไม่มาถูกไหม มันไม่มา มันก็ต้องขึ้นไป break high เตงที่เสียโครงสร้างถูกไหม เท่ากับว่าถ้าเกิดเขาลงออกลงมาได้เนี่ย ยังไม่ถึงถูกไหมฮะ ยังไม่ถึงนะ เขาก็ต้องเบรกโครงสร้างของเตงก่อนใน เอ็ม สิบห้า นะ แล้วเราก็รอจังหวะ retest แล้ว buy ขึ้นไป อย่างนี้ก็ยังทัน ถูกไหมครับ อย่างนี้ก็ทันนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ไม่ต้องรีบร้อน อ่ะ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า ณ ตรงเนี้ย สีชน ถ้ามันไม่ลงมาล่ะ อ่ะ อาจจะไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งมาปุ๊บ แล้วมัน มันดีดเตียงขึ้นมาเลยอ่ะ ก็รอ retest เนี่ย ลงมาตรงเนี้ย buy ขึ้นเลย แค่นี้เลยนะครับ แค่นี้เลยนะ แค่นี้เลยนะ อ่า ตามทันไหม ตามทันไหมครับ ตามทันกดหนึ่งให้ผมหน่อย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อ่า สวัสดีพี่ๆอยู่ฝั่ง Facebook นะครับ อ่า เออ วันนี้มีคนดูเยอะ ทุกวันนะครับ ทุกเช้าเราจะมาวางแผนเทรดด้วยกัน ตั้งแต่ประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบห้า จนถึงสักประมาณ เก้าโมง ผมก็จะสอนไปด้วย คืออยากสอนน่ะ เออ อยากสอน แต่ถ้าใครอยากสนใจคู่ไหน สนใจน้ำมัน สนใจคู่เงินดัชนงดัชนี อ่า เดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ เพราะว่าผมไม่อยากที่จะวิเคราะห์ทุกคู่ให้แล้ว แล้วเราไม่เข้าใจระบบ ผมเทรด Smart Money Concept นะครับ ผมจะใช้โครงสร้างราคาเป็นหลัก โครงสร้างราคาเป็นหลักนะ อ่า โครงสร้างราคาเป็นหลัก ทีนี้อย่างที่บอกว่า ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เมื่อราคาที่เขาเดินทางลงมาเนี่ย ถ้าเราไม่เข้าเลยเนี่ย เรารอให้เขาเสียโครงสร้าง เข้าในรูปแบบของ confirm แบบเนี้ย แล้วค่อย buy ขึ้นไป confirm แบบไหนล่ะ นี่ไง รอให้เขา break high เต็งได้ นี่คือการเข้าแบบ confirm นะ เอส แอล ใต้กรอบของเต็ง นี่คือแบบ confirm นะครับ นี่คือแบบ confirm นะ อ่า ส่วนตัวผม ผมจะเทรดแบบ confirm นะครับ เออ อันนี้ต้อง ต้อง อันนี้ไลฟ์ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์นะ ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะครับ โอเค เดี๋ยวแคปลงกลุ่มนะ